วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่อาจจะดูซับซ้อนนิดหนึ่งแต่สำคัญมากๆครับ คือภาพรวมของกระบวนการยุติธรรมทางอาญาในบ้านเรา เราก็ไปรวบรวมข้อมูลมาครับ ทั้งจากตัวกฎหมายเองคำอธิบายจากผู้รู้แล้วก็พวกระเบียบต่างๆ คือพยายามจะสกัดเอาแก่นๆสำคัญสำคัญมาให้เห็นภาพชัดที่สุดว่า ตั้งแต่ต้นเรื่องเลย ถ้าเกิดเราถูกกล่าวหาขึ้นมา มันจะไปทางไหนต่อ มีขั้นตอนอะไรในศาลบ้าง แล้วก็สิทธิของเรามีอะไรบ้าง อันนี้สำคัญมากครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ จุดเริ่มต้นเลยเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเริ่มที่ชั้นตำรวจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โดยมากก็จะเริ่มตรงนั้น อาจจะมาในรูปของหมายเรียกก่อนให้เราไปพบ
ครับผม
หรือในบางสถานการณ์ก็อาจจะเป็นการจับกุมเลย
อ๋อครับ ถ้าเป็นการจับกุมนี่คือตำรวจต้องมีหมายจับด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ตามหลักแล้วเนี่ยต้องมีหมายจับที่ศาลออกให้มาแสดงก่อน เว้นแต่ว่าจะเป็นกรณีความผิดซึ่งหน้าจริง ๆ หรือมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนมากๆ ตามที่กฎหมายกำหนดไว้นะคะ แล้วที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือเขาต้องแจ้งสิทธิพื้นฐานให้เราทราบก่อนเลย ก่อนจะพาตัวไปโรงพักเพื่อสอบสวนต่อนะคะ
สิทธิที่ว่านี่สำคัญมากเลย มีอะไรบ้างครับที่เราต้องรู้ไว้เลย
หลักๆที่ควรรู้เลยนะคะ ก็คือสิทธิที่จะมีทนายความ คือเราเรียกทนายเรามานั่งฟังด้วยได้ตอนสอบปากคำสิทธิที่จะไม่พูดหรือไม่ให้การอะไรที่มันอาจจะย้อนมาเป็นผลเสียกับเราในคดีได้
อืมครับ
อันนี้สำคัญมากนะคะ
ครับ นิ่งไว้ก่อนได้
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องมีสิทธิที่จะได้รับแจ้งข้อกล่าวหา ว่าเราโดนกล่าวหาเรื่องอะไร ต้องชัดเจนนะคะ ไม่ใช่คลุมเครือ รวมถึงสิทธิที่จะติดต่อญาติ หรือคนที่ไว้ใจได้ แล้วก็ถ้าเกิดเจ็บป่วยระหว่างนั้น ก็มีสิทธิได้รับรักษาพยาบาลค่ะ กฎหมายคุ้มครองตรงนี้ชัดเจน
อ๋อ ครับ เข้าใจแล้วครับ คือมีเกราะป้องกันให้เราตั้งแต่แรกเลย ทีนี้พอตำรวจเขาสอบสวนรวบรวมหลักฐานอะไรเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือยังไงต่อครับ
ค่ะ พอตำรวจทำส่วนของตัวเองเสร็จ เขาก็จะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดทำความเห็นสรุปเป็นสำนวนออกมา แล้วก็จะส่งต่อไปให้พนักงานอัยการพิจารณาค่ะ
พนักงานอัยการ ซึ่งท่านอัยการเนี่ยแหละ จะเป็นคนดูว่าจะส่งฟ้องศาลหรือไม่ฟ้องใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ พนักงานอัยการจะพิจารณาสำนวนทั้งหมดหลักฐานต่างๆ แล้วก็จะใช้ดุลพินิจว่าจะสั่งฟ้องคดีนี้ต่อศาลหรือว่าจะสั่งไม่ฟ้อง จุดที่น่าสนใจคืออัยการท่านมีความเป็นอิสระนะคะ ในการพิจารณาสั่งคดี
อ๋อ เป็นอิสระหมายความว่าไม่จำเป็นต้องเห็นตามตำรวจเสมอไป
ใช่ค่ะ ท่านจะดูจากพยานหลักฐานในสำนวนเป็นหลัก ถ้าเห็นว่าหลักฐานมันไม่พอฟ้อง ท่านก็สั่งไม่ฟ้องได้ แม้ตำรวจจะเห็นควรสั่งฟ้องมาก็ตาม
โห น่าสนใจครับ เป็นการตรวจสอบถ่วงดุลกันไปในตัว แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าระหว่างกระบวนการนี้ตั้งแต่ชั้นตำรวจมาถึงอัยการ เกิดถูกควบคุมตัวอยู่ล่ะครับ มีทางออกไหมครับ
มีค่ะ มีเรื่องการขอปล่อยชั่วคราว หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า การประกันตัวนะคะ
อ๋อ ประกันตัว
ค่ะ หลักการใหญ่ที่สำคัญมาก ๆ คือกฎหมายบ้านเราเนี่ยสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า บุคคลนั้นยังเป็นผู้บริสุทธิ์ ตราบใดที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าผิดจริง
ครับผม presumption of innocence
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นโดยหลักแล้วทุกคนควรมีสิทธิได้รับการประกันตัวออกไปสู้คดีข้างนอก
แล้วศาลท่านจะพิจารณาจากอะไรบ้างครับ ว่าจะให้ประกันหรือไม่ให้
ศาลจะดูหลายปัจจัยประกอบกันค่ะ เช่น ข้อหานั้นมันร้ายแรงแค่ไหน ความหนักเบาของโทษ พยานหลักฐานเบื้องต้นมันน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ดูพฤติการของผู้ต้องหาหรือจำเลยด้วยว่า มีแนวโน้มจะหลบหนีไหม หรือจะไปยุ่งเหยิงไปข่มขืนพยานหรือทำลายหลักฐานหรือเปล่า
ครับ
ส่วนหลักทรัพย์ที่ใช้ประกันก็มีได้หลายอย่างค่ะ ทั้งเงินสดโฉนดที่ดิน หรือบางทีก็ใช้ตำแหน่งของบุคคลเป็นนายประกันก็ได้ แล้วแต่กรณีไปค่ะ
ครับ พอเห็นภาพชัดเจนขึ้นครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าอัยการท่านพิจารณาแล้วสั่งฟ้อง คดีก็จะไปสู่ศาลแล้วสินะครับ
ใช่ค่ะ คดีก็จะเข้าสู่กระบวนการของศาลชั้นต้น
ครับ เริ่มยังไงครับในชั้นศาล
เริ่มแรกเลยศาลจะทำการสอบคำให้การจำเลยก่อนค่ะ ว่าจะรับสารภาพตามที่อัยการฟ้องมา หรือว่าจะปฏิเสธขอสู้คดี
ถ้าปฏิเสธล่ะครับ
ถ้าปฏิเสธก็จะเข้าสู่กระบวนการสืบพยานค่ะ คือต้องพิสูจน์ความจริงกันในศาล โดยหลักแล้วฝ่ายโจทก์ซึ่งก็คืออัยการ หรือบางทีอาจจะเป็นผู้เสียหายที่ฟ้องคดีเอง ต้องนำพยานหลักฐานมาสืบก่อน เพื่อพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าจำเลยกระทำผิดจริงตามฟ้อง
ครับ โจทก์เริ่มก่อน
ใช่ค่ะ พอโจทก์สืบพยานเสร็จแล้ว ก็จะเป็นทีของฝ่ายจำเลยที่จะนำพยานหลักฐานของตัวเองเข้าสืบ เพื่อหักล้างพยานหลักฐานของโจทก์หรือเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง
ครับผม สู้กันด้วยพยานหลักฐาน
ค่ะ หลังจากสืบพยานทั้งสองฝ่ายเสร็จสิ้นแล้วศาลก็จะนัดวันฟังคำพิพากษาค่ะ แต่ขอย้ำหลักการสำคัญอีกครั้งนะคะ ตลอดกระบวนการในชั้นศาลเนี่ย ต้องยึดหลักสันนิษฐานไว้ก่อนว่าจำเลยเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุด
ครับสำคัญมาก
ใช่ค่ะ และจำเลยมีสิทธิเต็มที่ในการต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ การพิจารณาคดีก็ต้องทำโดยเปิดเผยเป็นหลักนะคะ เพื่อความโปร่งใสตรวจสอบได้ ยกเว้นบางคดีที่อาจมีเหตุผลให้พิจารณาเป็นการลับตามที่กฎหมายกำหนด
เข้าใจครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดผลคำพิพากษาศาลชั้นต้นออกมาแล้ว ไม่พอใจ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายโจทก์หรือจำเลยก็ตาม ยังไปต่อได้ไหมครับ
ยังมีสิทธิ์ค่ะ คู่ความทั้งสองฝ่ายมีสิทธิที่จะอุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษาของศาลชั้นต้น ไปยังศาลอุทธรณ์ได้
อุทธรณ์ได้
ค่ะ แต่ต้องทำภายในกำหนดเวลานะคะ คือ 1 เดือนนับแต่วันที่ศาลชั้นต้นอ่านคำพิพากษา
ครับ แล้วถ้าศาลอุทธรณ์ตัดสินแล้ว ยังไม่จบอีก
ในบางประเภทคดีหรือในบางกรณีที่เข้าเงื่อนไขตามกฎหมาย ก็ยังสามารถยื่นฎีกาคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ต่อไปยังศาลฎีกา ซึ่งเป็นศาลสูงสุดได้อีกชั้นหนึ่งค่ะ
โห แสดงว่าเส้นทางมันก็ค่อนข้างยาวเหมือนกันนะครับ กว่าคดีจะถึงที่สุดจริง
ใช่ค่ะ กระบวนการยุติธรรมทางอาญา มันมีขั้นตอนที่ละเอียดซับซ้อนพอสมควร แต่หัวใจหลักของมันจริง ๆ ก็คือการให้ความคุ้มครองสิทธิตามกฎหมาย กับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกๆ คน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลย ให้เขาได้รับโอกาสต่อสู้คดีอย่างเป็นธรรมที่สุดในทุกขั้นตอน
ๆ ครับ เพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจสิทธิต่างๆ ที่เรามีตามกฎหมายเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆเลยครับ
จริงด้วยค่ะ พอได้ฟังภาพรวมทั้งหมดแบบนี้แล้ว ก็น่าคิดต่อนะครับว่า การที่คนคนหนึ่งเนี่ยเขาสามารถเข้าถึงความช่วยเหลือทางกฎหมาย เช่น ทนายความได้เร็วแค่ไหน ตั้งแต่ชั้นต้นๆของกระบวนการเลย มันจะส่งผลต่อโอกาสในการได้รับความยุติธรรม หรือการต่อสู้คดีอย่างเป็นธรรมมากน้อยแค่ไหน อันนี้น่าจะเป็นประเด็นที่คุยกันได้อีกยาวเลยนะครับสำหรับวันนี้ข้อมูลครบถ้วนมากๆครับ ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ